อ่ะ
อ่ะ กลับมาเรื่องเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนะครับพี่ทวีจะเติมอะไรอีกไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะแอบฝากความหวังว่าการแก้รัฐธรรมนูญถ้าตั้งใจ
อย่าแอบอย่าแอบฝากเข้าไปตรงๆเลย
แก้ <laughs> ถ้า
อย่าแอบเรื่องแบบ
ถ้าตั้งใจแก้เนี่ยนะ
มันอย่าแอบอย่าอย่าทำ
มันมันช่วยได้ใช่ไหมเออครับ
อย่าทำตัวเป็นอีแอบฝากความหวัง แทนถ้าอยากได้อะไรต้องฝากตรงๆแล้วต้องออกมาขับเคลื่อน
<laughs> ครับผม <laughs> พี่ทวีลองบอกหน่อยสิว่าว่าประเด็นไหนบ้างที่ที่มันน่าจะเข้าไปแตะ
เออผมคิดว่าเรื่อง เรื่องแรกคือให้คนมันชาวบ้านแตะต้องได้อะนะ
อืม
เราคุยกันนะฮะ
ครับ
ต้องมีความรู้สึกว่าเขาเข้าใจแล้วเขาเข้าใจแล้วเขารู้สึกว่าเออมันมีประโยชน์
เออ
นะฮะเพราะว่าผมว่าร้อยละเก้าสิบเก้าไม่มีใครได้อ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญหรอกครับเพราะว่ามันไม่เข้าใจ
ครับครับ
นะฮะนี่ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ผมคิดว่า
อืม อืม
เอาให้เข้ากับบริบทสังคมไทย
ครับ
นะฮะถึงแม้ว่าถ้าจะเราไปดูต่างประเทศมาก็เอามาปรับให้มันตรง
อืม
ส่วนใหญ่ที่เราไปดูต่างประเทศมาเนี่ยเราจะดูแต่กระบวนการเลือกตั้ง
อืม
แต่เราไม่ดูบริบทอื่นๆอย่างเช่น
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่ผมยกตัวอย่างกรณีอาร์เจนตินานี่หมายถึงว่าเราจะแก้ปัญหาการเข้ามาฉีกรัฐธรรมนูญ ให้มันไม่เกิด ให้มันขาดความต่อเนื่องได้อย่างไรใช่ไหมครับ
ครับ อืม
ต้องบริบทเรื่องที่เจริญแล้วอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนี้คือประเทศที่คล้ายเรามากในยุโรป
อ่า ครับ อืม
รัฐบาลอ่อนแอมากเหมือนเราเลยคืออิตาลี
อืม
อืม
ครับ
นะอิตาลีนี่เลือกตั้งรัฐบาลนี่ล้มไปไม่รู้กี่ครั้ง นะ
อ่า
แต่ทำไมอิตาลีเศรษฐกิจใหญ่ระดับสี่ของยุโรป
ยุโรปครับอ่าฮะ
อ้าว
กฎหมายรัฐธรรมนูญเขาให้อำนาจกับท้องถิ่น
อ๋อ ครับ
ใครจะไปลงทุนที่ไหนเนี่ยไปหาท้องถิ่นท้องถิ่นมีอำนาจในการอนุมัติไม่ต้องรอรัฐบาลกลาง
อืมไม่ต้องมา บี โอ ไอ
ไม่ต้อง บี โอไอ
อ่า ครับ
นะไม่ต้องรอแล้ว
ครับ
บีโอ
อืม
ไอ เดือนละครั้ง
ครับ <laughs> เข้าบอร์ดใหญ่บอร์ดเล็กโอ้
นะเดือนละครั้งนะ ไม่ไปเลย
คือผมเห็นกระบวนการในการพิจารณาของ บี โอ ไอ เนี่ยตั้งแต่เราเริ่มทำข่าวใหม่ๆนะกับวันนี้ก็อีหลอบเดียวกันนะมันไม่ได้มีการปรับกระบวนการในการพิจารณาอนุมัติโครงการอ่ะ
ใช่ ฮะ แล้วอิตาลีนี่ครับ อิตาลีทางการเมืองเหมือนเรามากคือรัฐบาลกลางเนี่ยอ่อนแอ
ครับ
นะฮะ
อืม
อยู่ได้ปีกว่าหกเดือนอะไรต่างก็ไปแล้วแต่ท้องถิ่นเข้มแข็ง
ครับ ครับ อ๋อ
หมายถึงว่าพอท้องถิ่นเข้มแข็งเศรษฐกิจมันก็กระจาย
ครับอืม
นะใครก็ไปลงทุนในท้องถิ่นกระจายความเหลื่อมล้ำมันก็เลยน้อย
อืม อ่าฮะ
เศรษฐกิจเขาก็เลยอย่างที่บอกว่าเข้มแข็ง
ครับ
ผมคิดว่าเนี่ยเราไปดูบริบทในแต่ละบริบทที่เขา
อืม
มีแล้วเอามาปรับใช้
ครับ
ไม่ใช่ดูเฉพาะเลือกตั้งอย่างเดียวว่าเลือกตั้งแบบไหนยังไงนะฮะต้องดูในบริบทอื่นแม้แต่เรื่องของ
ครับ เออ ครับ อืม ครับ
ความเป็นคนเนี่ยผมคิดว่าใครจำ แมร์เคิลของเยอรมันพูดตอนไวรัส
อือฮึ
นะครับ
อืม
ครับ
แต่ละครั้งนโยบายออกมาแต่ละครั้งเนี่ยเขามองคุณค่าของคนของเขาค่อนข้างสูง
ครับ อืม
ไม่ได้คิดว่าจะออกมาตรการอะไรออกมาก็ออกโดยรัฐบาล
ครับ เออ
เมื่อเมื่อเมื่อรัฐบาลมองคนของเขาอย่างมีคุณค่าเนี่ย
ครับ
นายกพูดอะไรคนเขาจึงฟัง
อืม
พอจึงฟังการแก้ปัญหาก็เกิดได้นั้นมันหมวดอย่างของเราเนี่ยในหมวดที่สามรัฐธรรมนูญเราเนี่ยไม่ได้พูดให้เขียนหรูๆเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์
ครับ เออ
นะแต่เราไม่เคยอย่างนั้นจริงๆไม่เคย
ครับ อืม
ครับ
ไม่เคยคิดออกเสียง
ครับ อา
นั้นโอวาทของแมร์เคิลถึงโด่งดังไปทั่วโลกเพราะว่าเขา
เออๆครับ
ความรู้สึกที่กฎหมายของเขานี่เห็นคุณค่าของมนุษย์ของความเป็น
อืม
อะไรตรงนี้นะ
ครับ ครับ
หรือท้องถิ่นเขาเข้มแข็งพระอำนาจท้องถิ่นเยอะมากเรื่องการศึกษาของเขาเนี่ยทุกทุกแห่งในมหาวิทยาลัยทั่วเยอรมันเนี่ยมาตรฐานเกือบจะเท่า
คือ เออ อืม
อืม
ทั้งหมด
ครับ
ครับ
เพราะว่าท้องถิ่นเขามีส่วนกำหนดมาก
ครับ
นะวันไหนแดดออกแรงนี่ท้องถิ่นสั่งเลยว่าเด็กไม่ต้องไปโรงเรียน
อืม
อืมฮะ
ครับ
เนี่ย
เออ
เกินลูกชายไปแลกเปลี่ยนอยู่ที่นั่นมาตอนเมื่อของปีที่ผ่านมา
ครับ อืมอืม
ถามว่าลูกไปโรงเรียนหรือบอกว่าท้องถิ่นเขาบอกว่าวันนี้เกินสามสิบห้าองศา
อ๋อเพื่อเพื่อเออเพื่อสุขภาพ
เป็นอันตรายกับเด็กให้หยุดเรียน
อะฮะ
นะเพื่อสุขภาพเขาเห็นความเป็นคนไง
ครับ อืม
และเขาปฏิบัติได้นี่ผมอยากจะฝากว่า
ครับ ครับ เออ
เมื่อคิดจะร่างหรือทำอะไรแล้วแต่
ครับ
ปฏิบัติได้ด้วย
เออ
เอามาใช้จริงๆนะครับ
ครับ ก็คือเราก็ เราก็คิดว่า ไหน ๆ ถ้าจะแก้นะ ก็คือต้องตระหนักในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ ครับ
แล้วก็
ครับ
ต้องตระหนักในเรื่องของการปฏิบัติให้ได้จริงนะครับ อย่าเขียนเป็นภาษาสวยหรูแล้วก็ทำไม่ได้ เอาไว้ดูเท่ ๆ
ครับ
นะฮะ